สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักเคารพทุกท่าน ผมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในนามพรรครวมไทยสร้างชาติขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ในระหว่างการเลือกตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติได้นำเสนอนโยบายที่สำคัญหลายเรื่องที่เราเชื่อมั่นว่าจะช่วยให้ประเทศชาติและประชาชนมีความสุขมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและประเทศมั่นคงแข็งแรงเพียงพอที่จะผ่านพายุแห่งความขัดแย้งในการจัดระเบียบโลกใหม่ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นพรรคใหม่แต่พรรคก็ได้รับการตอบรับที่ดีเป็นที่น่าพอใจ เราได้เห็นพี่น้องบางท่าน ออกจากโรงพยาบาลมาใช้สิทธิ์ เราได้เห็นคนที่เดินทางจากต่างประเทศกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อมาลงคะแนนเลือกตั้งรวมทั้งผู้สูงวัย กลุ่มเปราะบางต่างๆเราได้รับแรงใจ สนับสนุนมาจากทุกช่องทางทั้งที่เจอหน้ากันผ่านจดหมายผ่านการสื่อสารออนไลน์ การสนับสนุนลงคะแนนเลือกตั้งของท่านทำให้เราอบอุ่นใจ แม้จะไม่มีจำนวนที่เพียงพอที่จะทำให้เราเป็นผู้ที่ทำต่อทั้งหมดหลังจากที่ได้ทำแล้วและทำอยู่ พรรคของเรายืนยันว่าเราจะยังคงยึดมั่น ในแนวทางของพรรค อุดมการณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติไม่เปลี่ยนแปลงนั่นคือยึดมั่นในชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะหรือบทบาทใดๆก็ตาม นี่คือคำมั่นสัญญาครับขอบคุณครับ